แล้ว สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับวันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศฮอนะครับทุกคนก็ภารกิจหลักๆก็คือติดแผงโซล่าเซลล์นะครับให้ พี่ๆทหารตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายนะครับก็ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ว้าว ลำใหญ่มาก ลมโคตรแรงอ่ะ ใกล้แล้วคน นี่เอาแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นหอนะครับทุกคน
เอ่อแผงนี้หงาย เดี๋ยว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 ถอยหลังนิกวาง เล็ก จะตั้งก่อนแล้วเครื่องออก
กำลังจะขึ้นหอนะครับ
เกินเนี่ย
ลำใหญ่มาก แผงโซลาร์เซลล์
วัดมาแล้ว อย่าอย่ารูดนะเดี๋ยวโซลาร์เซลล์มันเสีย ยกยก ยกให้ลอย
ลำใหญ่มากเราไปติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับทุกคน นี่ กำลังเอามา บังฮอหมดเลยอะ
หงาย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 
นี่มาอีกแผ่นแล้วไม่รู้ว่ากี่แผ่น
แล้วก็ยกไปส่งที่ใจเป็นดินหรือยกตัวเปล่าไปรับที่กระสุง
กี่แผ่นไม่รู้ หมดยังหาร
อย่างครับ
หกน่าจะหกนะ
ไอ้เชือกสองที่ที่กงแห้งอ่ะรอรอให้ช่างมา
อ๋อ ใหญ่มาก
มันใช้ประมาณเวลาชั่วโมงกว่าๆตั้งที่ติดตั้ง
ได้ปะ ตอนนี้ฮอเราก็ลำใหญ่มากครับทุกคน
เราเอาที่ ที่ชุดนะครับทำแบบนั้นเนี่ยเอามาด้วย
โห ลำใหญ่มากครับ
เหมือนตชดอ่ะ
ตอนนี้เราก็จะเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปติดนะครับทุกคน
อีกครับได้อีกครับ ได้อีกครับ
สวัสดีครับ เนี่ย นี่ทหารสุดยอดมากนี่ สุดยอดทหารไทย ไปติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
อ๋อมันแสดงว่ามันมีสี่คู่แปดแผ่น
ให้ทหาร ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้
สามคน
ทหารไทยทุกนายนะครับ
แต่คนนี้มานั่งได้เป็นคนหนึ่งได้ไหม
นี่
นั่งกันนี่สองคัน
ลำใหญ่มากทุกคนนี่ น้องๆมาขอถ่าย ถ่ายรูปกับฮอนะครับ โอ้โหหล่อมาก เติมน้ำมัน
เป็น อี เอฟ ซี เฮ้ยอย่าเดินเข้ามาโดนท่อเขานี่นะ
อันนี้ นี่ลูกพี่ผมนะครับนี่ลูกพี่ผมสุดยอดมาก
เอามานี่เอามานี่เอามาข้างหน้านี่
หล่อมากลูกพี่
เอามาหน้าเอาเอามาหน้าเครื่อง
นี่น้องๆขอถ่ายรูปนะครับ นานๆถ้าได้ถ่ายรูปทีครับทุกคน
เฮ้ยมันรอดแล้วแบบโอ้ มึงเอาหนึ่งก็เอาไปไกลไปจะเข้าหา
ลำใหญ่มาก นี่
จะมาทางไหนก็มา
ตอนนี้เราก็ ขนแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นฮอครับ โอ้น่าจะเต็มลำเลยนะหัวหน้า เต็มเลย ไม่รู้ว่า คนที่จะไปด้วยมีที่นั่งเปล่านะครับทุกคน เต็มเลย แต่ว่ามันใหญ่แต่มันเบาอะ
ติดเองก็ได้เนี่ย
ใช่ไหม มันใหญ่แต่มันเบาเนาะ ครับ
ได้มีรูเสียบอะไรของมันหมดแล้วอ่ะ
บรรยากาศคือดีมากทุกคน นี่ก็จะไปติด
พี่อู๋ครับพี่
แผงโซลาร์เซลล์ให้
รบกวนพี่ช่วยแจ้งกระซุ้งให้เตรียมคนช่วยขนแผงโซลาร์เซลล์ลง
ทหารตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายนะครับนี่
นี้
ตอนนี้น้องๆทหารก็ช่วยกันยกแผงโซลาร์เซลล์ครับทุกคน
ซุ้งแล้ว ช่างช่างติดตั้งไปลงที่กระซุ้ง
นี่
จะยกตัวเปล่า
ยอดมาก บรรยากาศฮอคือลำใหญ่มากทุกคน
โอ้ไม่รู้ว่ารับ
นี่พี่ครับ
มันมันแตกแค่กระจกพี่ มัน ไอ้ไอ้นั่นมันใช้ได้อยู่
พี่ครับจะขึ้นไปนู่นเหรอ
พี่ไปทำกับไอ้น้ำเนี่ย
นี่
สองรอบแล้วเนี่ย
จริงล่ะ นี่ไปไหมเดี๋ยวไปนี่นะ
ไปไหมครับ มีทางแล้วไปสบาย
มีทางเราไปสบายขึ้นหอไปเลยนะพี่นะวันนี้นะ
ไปกันต่อ
ล่ะไปกันต่อนะนี่เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะพี่นะ
โอเค
นี่สุดยอดมากเดี๋ยวพี่จะไปเก็บบรรยากาศมาฝากฝากอ่า เอฟ ซี ทุกคนครับ
มาจอดที่โป่งแห้งรอรอเวลาให้ช่างติดตั้งให้เสร็จ
ตอนนี้ก็ เอาของขึ้นหอแล้วครับทุกคน นี่ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันนะเพราะว่ารถน้ำมันเสียนะครับต้องเอารถเอ่อกระบะมาเติมนะครับพี่นัน นี่ก็เป็นนี่ว้าว ลำใหญ่มากทุกคน รถน้ำมัน ก็ต้องเติมแบบนี้ครับว่ารถน้ำมันเสีย โอ้ ลำใหญ่มาก เป็นวัสดุที่แข็งแรงมากนะทุกคน
เอาผมปิดได้แล้วเดี๋ยวปิดฝั่งพี่
ดูท่อไอเสีย
จะมาดันมาด้วย ได้ไหมปิดล็อกยังล็อกล็อกล่างตัวเล็กอ่ะ
นี่ผู้กองขึ้นหอนะครับสุดยอดมากครับนี่ หล่อมาก
ขึ้นยากนะถ้าขึ้นตรงนี้พี่ผมยังออกยากเลย
<coughs> นี่ครับ อืม ห้องเครื่อง สุดยอด เต็มลำวันนี้ ลำใหญ่มากทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาดูฮอนะครับลำใหญ่มากทุกคนนี่คือดูใกล้ๆเลยครับ ทหารก็ช่วยกันนะครับก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ ไปติดนะครับ ฐานปฏิบัติการนะครับ ก็ตามแนวตะเข็บชายแดนครับช่วยกันครับ
ไม่หลาย ไหนไหน
ตอนนี้ฮอเราก็ คนกำลังจะขึ้นฮอนะครับทุกคน นี่ ก็เตรียมตัว บินนะครับ ก็ภารกิจก็คือไปติดแผงโซลาร์เซลล์ให้กับ ทหารตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายด้วยนะครับ นี่เราก็ช่วยเต็มที่นะครับ เพื่อให้มีไฟมีน้ำใช้นะครับ ก็ทหารไทยที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนก็ลำบากมากนะครับทุกคน กว่าจะไปถึงก็ใช้เวลานานนะครับ ในการเดินเท้านะครับแต่เรานั่งฮอไปนะครับ แต่ก็มีลาดตระเวน เดินเท้าแล้วก็ลาดตระเวนฮอทางฮอนะครับ นี่ฮอเราก็ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะติดเครื่องนะครับทุกคน
น้ำมันน้ำมันไม่มีรอยหยดรอยรั่ว
ตอนนี้ฮอเราก็เริ่มติดเครื่องแล้วครับทุกคน นี่คือลำใหญ่มากครับ มองในโทรศัพท์ดูเล็กๆนะครับแต่ว่าเข้าไปใกล้นี่คือลำใหญ่มากครับ เขาใช้เวลา free run นานไหมหัวหน้าหรือแล้วเขาใช้เวลา free run เครื่องนี้นานไหมกว่าจะขึ้น มันแล้วแต่ขึ้นได้ตลอดเวลาใช่ไหม
ตอนเช้า อะไรนะ
ไม่ก่อนจะขึ้นนี่ต้องสตาร์ทไว้กี่นาที
อ๋ออันนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
ครั้งแรกของวันอ่ะนาน
อ๋อแต่ตื่นเช้ามาแล้วต้องนานใช่ไหม ผมเหมือนอากาศจะปิดนะวันนี้หัวหน้า ปิดประตูแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยด้วยนะครับนี่ ก็ทำภารกิจ ให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ให้ นักบินแล้วก็ ช่างเครื่องแล้วก็ คนที่นั่งฮอไปด้วยปลอดภัยนะทุกคนนะครับ แล้ว ก็ นี่โอ้ บินเร็วมาก ไปแล้วปลายไม้ โอเคครับวันนี้ฮอของเราก็บินขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายนะครับก็ไปติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ พี่ๆทหารตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกนายนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับก็วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศของ การบินฮอนะครับก็ติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ฮอก็บินขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ